สวัสดี สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่ช่อง onemai CHANNEL ครับ วันนี้พบกับผมครับ onemai CHANNEL นะครับ ตอนนี้เป็นเช้าวันพุธนะ ก่อนไปทำงานครับ มาทักทายสวัสดีทุกคนนะครับ สำหรับที่ช่วงนี้ผมก็หายหน้าหายตาในการไลฟ์สดเนาะ ไม่ได้ไลฟ์สดมาก็ไม่ได้ไปหาใครก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ไม่ค่อยสบายแล้วก็ทำงานยุ่งนิดนึงนะฮะ เลยไม่มีเวลาที่จะไปหาใครทั่วถึง อาจจะไม่ได้ตอบคอมเมนต์ไปทักทายพี่ๆเพื่อนๆ ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะครับ นะฮะ วันนี้ก่อนมาทำงานครับ มาพูดคุยสักนิดนึงนะฮะ ช่วงนี้ก็จะก้าวเข้าสู่หน้าหนาวนะฮะ แต่ที่ผมมาอยู่ไทยนี่ก็เกือบจะ 2 ปีแล้ว ไม่ค่อยหนาวสักเท่าไหร่นะฮะ จริงๆไม่ค่อยหนาวเลยนะฮะ ช่วงนี้ก็ฝนยังตกอยู่นะฮะ อากาศแดดร้อนนะครับ เป็นในบางวันอาจจะมีฝนบ้างนะ ช่วงนี้อยู่ผมทำงานที่ชลบุรีนะฮะ บางแสนนะฮะ ก็แดดร้อน ทำงานตากฝนนะ ฉะนั้นก็ผมเป็นหวัด น่าจะไข้หวัดใหญ่นะ คือก็ติดกันมาเกือบ 10 กว่าคนนะฮะ ในญาติกัน ผมก็ได้ญาติของผมนะฮะ เป็นกันหมดนะ แต่ผมก็ไปทำงานได้ คืออาจจะเบากว่าคนอื่น หรือว่าผม <laughs> สู้นะ คือฮึดสู้ต้องทำงานครับ เพราะเรามีญาติเยอะก็จริง แต่เราอยู่คนเดียวนะ เราต้องมีค่าใช้จ่าย มีค่าห้องนะ กินอยู่ในแต่ละวันนะ เราก็มีภาระจำเป็นนะฮะ ในแต่ละเดือนนะฮะ ฉะนั้นผมก็ต้องกัดฟันสู้นะฮะ ก็เดือนนี้ก็หยุดไปครึ่งวันนะฮะ หยุดครึ่งวันนะ ไม่ใช่ไม่ถึงวันหนึ่ง หยุดครึ่งวัน หยุดครึ่งวันคือญาติมาจากลาว ก็เลยพาไปหางานแค่นั้นนะฮะ ผมก็สู้ ก็กัดฟันสู้แหละ กัดแข้วสู้แหละพี่น้องนะ เพราะว่าเรามาต่างบ้านต่างเมืองเงี้ยฮะ บางคนบอกว่าทำไมไม่หยุดบ้าง ก็หยุดนะ ก็เดือนละครั้งเนี่ยนะ พยายามหยุดเดือนละครั้ง บางครั้งก็ 2-3 เดือนหยุดครั้งหนึ่ง คือคิดว่าหยุดไปมัน เราต้องมีอะไรทำที่มันเกิดประโยชน์บ้าง ถ้าเราหยุดไปอยู่เฉยๆเนี่ยมันก็เสียเวลา เสียเวลา มันจะเป็นความเคยชินแล้วเราจะกลายเป็นคนขี้เกียจนะ ผมจะฝึกตัวเอง เราเสียเวลากับเรื่องพวกนี้มาเยอะมากนะฮะ ผมเป็นคนที่ผิดหวังมาเยอะนะ ชีวิตล้มลุกคลุกคลานนะ เราก็เลยเอาทุกอย่างเป็นบทเรียนนะฮะ อะไรที่เราทำได้เราก็ทำนะ ถ้าถามว่าเหนื่อยไหม โห มันก็ต้องเหนื่อยครับ ทำงานเนาะ ใครทำงานก็เหนื่อยเหมือนกัน ทำอะไรก็เหนื่อย แต่ด้วยที่ใจเราต้องสู้ครับ เราต้องฝืนตัวเองนะ ฝึกฝืนตัวเองนะ ฉะนั้นก็เลยต้องสู้ครับ ต่อไปนะฮะ กว่าชีวิตเรามันจะเป็นยังไงเราต้องสู้นะฮะ ตอนนี้เรายัง มีชีวิตอยู่นะฮะ ทำอะไรก็ทำไปนะฮะ คนเราบุญวาสนาเราไม่เหมือนกันนะ การเกิดมาต่างๆ ถ้าเราไปมองเรากับคนที่เขาประสบความสำเร็จ เราจะดูด้อยมากนะ ฉะนั้นเราต้องมองในกลับกัน เราต้องไปมองคนที่เขาด้อยกว่า เขายังสู้เลย คนที่เขาไม่ได้สมบูรณ์อย่างเรา อย่างเช่นเขาไม่มีครบ 32 อย่าง แต่เขาก็สู้ทำมาหากิน ฉะนั้นเรามองจุดนั้นเป็นแรงผลักดันให้เราสู้นะฮะ ฉะนั้นถ้าไปเปรียบเทียบกับคนที่เขาประสบความสำเร็จ หรือเพื่อนเราที่เติบโตมาด้วยกัน แต่ตอนนี้เขาได้ทำงานเป็นราชการ หรือว่าเขาได้ดิบได้ดีนะ เราจะท้อมาก ทำไมก็เกิดมาถ้าเท่ากัน ตัวอย่างนะ พื้นฐานเท่ากัน แต่เขาประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานได้รับราชการต่างๆ คืออย่างผมเนี่ยมีนะ ว่าเพื่อนจะเป็นนายลงนายร้อยเนี่ย ที่บ้านนะ ที่เรียนด้วยกันนะ เขาก็เรียน ถามว่าเรียนดีไหมก็ไม่ อย่างเงี้ย เราไปคิดงั้นเราก็จะด้อย แต่เวลาพูดคุยกัน เราเอาจุดนั้นเป็นจุดเปลี่ยน ให้ทุกเวลานี้ในการใช้ชีวิตมีค่ามากๆครับ ทุกวันนี้เวลาผ่านไปเร็วมากนะฮะ เสียดายเวลามาก ผมในแต่ละวันในการใช้ชีวิตนะครับ ไม่อยากให้มันผ่านไปเร็วเลย เพราะอายุเราเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นทีเนี้ยเรายังจับหลักจับปลายอะไรไม่ได้ ฉะนั้นผมเลยต้องฝึกฝนตัวเองให้เป็นคนขยัน <laughs> นะ เราเป็นคนขี้เกียจแหละ ฝึกฝนตัวเองให้กลายเป็นคนขยันนะฮะ แต่เราต้องพยายามทำนะ มันจะมีแต่ละวันปัญหาที่เราเจอทุกคนต้องมีหมดนะ ปัญหาในการใช้ชีวิตนะ บางทีเรื่องเราไม่รู้อะไรด้วย ไม่รู้อะไรสักอย่างเลยที่ในการใช้ชีวิตเนี่ย ก็โดนว่าก็มีนะ ไม่ใช่ เพราะว่าเราทำงานเราจะพัวพันกับลูกค้าต่างๆ อย่างผมเนี่ยไปส่งแก๊สใช่ไหม ไปหาลูกค้า ลูกค้าเขาอาจจะช่วงอารมณ์เขาไม่ดีมั้ง เราขนาดเราก็ยังมีช่วงอารมณ์ที่ดีไม่ดีเหมือนกันนะฮะ ก็มองอีกมุมไปสู้ การใช้ชีวิตนะ ต้องมีคนเอ็นดูเรานะ มีคนหมั่นไส้ก็มีมั้ง ต้องมีคนเอ็นดูแล้วแหละนะ ถ้าเราคิดว่าเราเป็นคนทำเพื่อคนอื่นมากๆ เราไม่เอาเปรียบคนอื่นนะ เชื่อวันหนึ่งเราก็อาจจะมีคนเห็นในความดีของเรานะฮะ ไม่ต้องไป เรียกว่าไง ทำเกินไป เรียกว่าอะไรวะ ไม่ต้องแบบฝืนตัวเองเกินไปที่อยากจะ คือทุกคนก็อยากได้ดีกันนะฮะ ทุกคนอยากเจอคนที่ดีแหละ ใครก็อยากเจอคนที่ดี อยากมีคนรัก คนเมตตาเยอะๆนะ ทุกคนก็อยากมีหมดนะฮะ แต่เราก็ต้องดู เราก็ต้องเมตตาคนอื่นบ้างนะ เราต้องเมตตาคนอื่น เราต้องรักคนอื่นด้วย รักตัวเองให้เป็นนะฮะ ไม่ใช่รักตัวเองต้องเห็นแก่ตัว อันนี้ไม่ใช่ ต้องรักตัวเองให้เป็น ต้องรักคนอื่นนะ ก่อนที่คนอื่นจะมารักเรานะฮะ ผมคิดอย่างนั้นนะฮะ ก็ เราผ่านอะไรหลายๆอย่างมา คือปัญหาหลายๆอย่างมาที่ผ่านมาในชีวิตนะฮะ ก็สำหรับวันนี้ก็พูดคุย นิดนึงนะ ไม่รู้ว่าจะใช้หัวข้อว่าอะไรนะ สำหรับพี่ๆเพื่อนๆนะฮะ พ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยนะ ที่เมตตากันนะ เข้ามารับชมนะ รับฟัง ก็ขอบคุณมากๆนะ ขอบคุณทุกท่านด้วยนะ กราบขอบคุณนะฮะ ที่ยังเมตตา onemai CHANNEL นะครับ ขอบคุณมากนะ ขอบคุณทุกท่านนะ ที่เป็นกำลังใจให้กันนะ และกันเสมอมา ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆในการใช้ชีวิตแต่ละวันนะ ทุกวินาทีมีความหมายมากๆนะ ทุกวินาทีมีความหมายมากๆ ถ้าเรา เวลาเราผิดหวังนี่เราจะเสียดายมากวันเวลานะฮะ เสียความรู้สึกนะ ฉะนั้นวันนี้ก็ขอบคุณมากๆครับ ทุกเวลาทุกนาทีมีค่ามากๆนะครับ ฝากด้วยนะครับพี่น้องครับ